สวัสดีครับเพื่อนมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับเรามาดูตัดเกรดนักเตะทัพปีศาจแดงหลังเปิดบ้านเสมอนิวคาสเซิลโดยมีนักเตะที่ห่วยที่สุดต้องมอบให้เฟร็ดที่ทำเสียบอลหลายจังหวะปีศาจแดงเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดทำได้แค่เสมอนิวคาสเซิล0-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคม จากผลเสมอในนัดนี้ทำให้ปีศาจแดงยังอยู่อันดับที่ 5 มี 16 แต้ม ขณะที่นิวคาสเซิลอยู่อันดับ 6 มี 15 คะแนนจาก 10 นัด มาดูคะแนนคนแรกดาบิด ดี เคอาได้ไป 6 คะแนน ลงเฝ้าเสานัดที่ 500 ให้กับทัพปีศาจแดง และสามารถเก็บคลีนชีทได้สำเร็จ เดียโกดาโลได้ไป 6 คะแนน ครึ่งแรกยังขาดความเร็วและมีอาการล้าอยู่บ้าง ก่อนที่จะทำได้ดีในครึ่งหลัง ราฟาเอล วารานได้ไป 7 คะแนน คุมแผงรับได้อย่างยอดเยี่ยมและสามารถรับมือกับทีมเยือนได้ดี ลิซันโด มาร์ติเนสได้ไป 6.5 คะแนน ไม่มีอะไรผิดพลาดเมื่อเล่นคู่กับราฟาเอล วารานช่วยเกมรับให้แน่นขึ้นและคอยเชื่อมเกมสู่แดนกลางด้วย ลุคชอได้ไป 5.5 คะแนน เกมรับไม่มีอะไรผิดพลาด แต่การเติมเกมรุกฝั่งซ้ายยังไม่ดีพอ คาเซมิโร่ได้ 6 คะแนน ช่วยตัดเกมได้ดี แต่ยังขาดความเร็วท้ายเกมเกือบจะแอสซิสต์ให้มาคัส แรชฟอร์ดทำประตูได้ เฟร็ดได้ไป 3.5 คะแนน ไม่สามารถเอาชนะในการปะทะคู่แข่งและเสียบอลหลายจังหวะ ส่งผลให้แดนกลางของทีมไม่ลื่นไหล แถมในช่วงท้ายเกมมีโอกาสยิงประตูชัยแต่หลุดกรอบไปบรูโน่ เฟอร์นันเดสได้ไป 4.5 คะแนน ไม่สามารถปั้นเกมและสร้างโอกาสให้กับทีมมากพอ รวมถึงเสียเวลากับการบ่นผู้ตัดสินไปหลายครั้ง อันโตนี่ได้ไป 5.5 คะแนน ดูเหมือนยังเล่นในมิติเดียวทำให้เกมรุกยังไม่สามารถสร้างความอันตรายให้กับนิวคาสเซิลได้มากพอ เจดอนซานโชได้ไป 5.5 คะแนน เริ่มเกมได้ช้าและสามารถสร้างความปั่นป่วนให้กับแบ็คขวาทีมเยือนได้ แต่ยังขาดความเฉียบคม ส่วนคริสเตียโน่ โรนัลโด้ได้ไป 5 คะแนน มีโอกาสในการทำประตูแต่โดนจับล้ำหน้า และยังช้าในบางจังหวะ สำหรับมาคัส แรชฟอร์ดที่ลงมาแทนโรนัลโด้ได้ไป 5.5 คะแนน ลงมาแล้วสร้างความวูบวาบบางจังหวะและมีโอกาสโหม่งจ่อๆแต่ไม่ตรงกรอบงานนี้ก็ต้องติดตามมาต่อไปนะครับอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย